ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่เจ็ดห้าสองหกเก้า ครับเลขล่างก็ออกห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูดสองกับสาม เน้นที่สองพี่น้อง มีสี่สองหกสองพี่น้อง แต่ว่าชุดวินนะพี่น้องเนอะชุดวินเข่านะครับ สองห้ามีหาอยู่พี่น้องแต่ว่าปูนบ่ได้จับให้ ครับปูมันก็บอกอยู่เด้อว่าจับเอาชุดวินก็ได้ว่าท่านเห็นบ่ครับ เอามื้อนี้มาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันพุธที่สิบสามนะครับ ครับสักเขียนบ่พี่น้อง ลาวพัฒนา ปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ บนล่าง สามกับห้าพี่น้อง สามกับห้าเน้นที่ห้า ครับชุดวินในพี่น้องเด้อ แปดเก้าศูนย์ เอา ครับ ครับถ้าบ่มักปูจับคู่ให้เราก็สามารถจับวินเอาได้พี่น้องเด้อ ครับสามสี่ห้าเก้าแปดศูนย์นะครับ ครับมาเบิ่งปูจับคู่ให้พี่น้อง สามเก้า สามศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ สี่หนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด สี่ห้า ครับกันเบิ้ลห้าห้าพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับปูเนี่ยในสี่หางพี่น้อง ครับปูเน้นย้ำได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำปูว่า นะครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ กับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับชุดวิ่นเบิ่งนะพี่น้องเด้อสามสี่ห้าเก้าแปดศูนย์นะครับ ครับปูจับคู่กันมีสามเก้าสามศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์สี่หนึ่งเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าแปดสี่ห้า กันเบิ้ลห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะเริ่มกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะมักสอบตัวใดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นก็ตามนั่นล่ะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม